สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้มาแล้ว มาจากอันไปฟังคำพิพากษาที่ศาลแล้วนะคะ ทุกคนค่ะกะ อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะ ลุงป้าอาวอานะคะ เพื่อนฝูงต่างๆนะคะ พี่น้องทุกๆคน เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ กินกาแฟตอนแรกค่ะทุกคนว่าจะเข้าไปหาเพื่อนว่าสิแวะไปหาหมู่นี่แหละค่ะบ้านแม่ใหญ่กะหลังน้อยๆนี่พี่น้องหลังน้อยๆเหมือนห้องเช่าห้องหนึ่งค่ะทุกคนค่ะอืมต่อเนาะไปไปฟังคำพิพากษาที่ศาลแล้วนะคะ ทุกคนผลปรากฏว่า ก็คือทางทนายของฝั่งนั้นเขาก็มาเคลียร์ก่อนมาไกล่เกลี่ยก่อนที่ที่เอ่อศาลจะตัดสินก็เป็นที่ลงตัวว่าอ่าจ่ายค่าเสียหาย อืม หลักพัน หลักพันก็คือสี่พันต่อเดือนให้เขานะคะ ผ่อนนั่นแหละพี่น้อง ในวงเงินสองแสนแต่ในระยะเวลาสองปีให้หมด อืม นั่นล่ะ หลายคนก็ว่าเป็นหยังแม่ใหญ่เขาคือบ่รู้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจั่งใด เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอ่าแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่จะไปเติมน้ำมัน แล้วก็ขับรถเฉี่ยว เฉี่ยวคน แล้วเขาก็ตุย อืม แล้วเขาตุยนะคะทุกคน เป็นคนแก่จะข้ามถนน ไม่ใช่จะข้ามเขาข้ามแล้ว เพราะถนนมันสี่เลนใช่ไหมล่ะ อืม แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ในอาการเมาไหม เพราะเขาก็ชอบดื่ม อืม เป็นนักดื่มอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละเฮาก็รับผิดชอบตั้งแต่ตอนนั้นพ่อใหญ่ก็เทิงบวชเทิงอิหยังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเทิงอั่นบวชหน้าไฟด้วยทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้ เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ในฐานะที่เราก็รู้สึกผิดว่าเราเป็นต้นเหตุให้เขานั้น อืม จากไปเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ มา วันนี้ก็เดินทางมาถึงการคำตัดสินของศาลก็คืออย่างที่พูดไปนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะเนี่ยก็ขอขอบคุณสุผู้สุคนนะคะที่ที่ส่งกำลังใจนะคะ และก็นับต่อจากนี้แม่นบ่แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ก็จะใช้ชีวิตแบบระมัดระวังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยขับรถขับเรือ อืม เราขับรถ เขาขับรถเราต้องระวังที่สุดค่ะทุกคนค่ะบ่ว่าไผสิถูกสิผิดนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือความประมาทมันอยู่บนเส้นด้ายตลอดชีวิตทุกคนน่ะ อืม และก็ต่อไปใช่ไหมคะ ชีวิตของแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ใช่ไหมนับต่อจากนี้ก็คือ หาเงินใช้หนี้ค่ะพี่น้องค่ะอืมหาเงินใช้หนี้ ตอนนี้เงินที่ไปยืมพี่มาไปยืมน้ามาไปยืมแบบญาติพี่น้องมาเพื่อที่จะมาช่วยค่างานศพเขาน่ะ ยังใช้หนี้ไม่หมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ยังบ่ได้ใช้ไผเลยนะคะ พูดจากใจเลย ตอนนี้ก็คือ เพราะว่าอะไรถึงยังไม่ได้ใช้ เพราะว่าลูกอะเรียนพอดีเมื่อกี้นี่ อืม ลูกก็เข้าเรียนเริ่มเรียนใหม่พอดีนะคะ ก็เลยทุ่มไปที่ลูกก่อน บัดนี้ก็สิได้หาเงินใช้หนี้ อาจจะไม่ได้อยู่บ้านนะทุกคน บางทีแม่ใหญ่อาจจะได้ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด อืม ก็เป็นไปได้นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่แกก็เริ่มมีสติแล้ว แกบ่ค่อยมีสติสตังค์มาสองสามมื้อแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่นะ ก็อีตนเลาอยู่นะคะ อืม โอ้ เป็นคู่ชีวิตที่แบบว่าสู้กันแบบเหนื่อยมากเลยทุกคน อืม ใช้ชีวิตคู่แบบเหนื่อยมาก ข้อยกับพ่อใหญ่ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว แต่กินกาแฟนะคะ คาดว่าน่าจะนอนดึก